ดีค่ะ วันนี้ก็จะมาสวนนะคะ อย่างที่พูดกันไว้ ถ้าลำไยลูกโตแล้วเราจะมาเก็บกันค่ะ วันนี้จะมาเก็บไปทานนะคะ เพื่อนๆ บรรยากาศล้อมรอบเลยจ้า อันนี้คือริมสระนะคะ ผีเสื้อบินเต็มเลยเพื่อนๆค่ะ ไปเก็บลำไยกันนะคะ เราก็จะเดินมาประมาณนี้เนาะ ทางก็จะออกรกๆหน่อยละเพื่อนๆ อันนี้คือส่วนหลังบ้านนะคะ ส่วนหลังบ้านโอ้ยเพื่อนๆผีเสื้อเต็มเลยค่ะ ดูสิคะ ผีเสื้อเต็มมากเลยค่ะ คือธรรมชาติล้อมรอบเลยนะคะเพื่อนๆ เราก็จะเดินไปด้วยแล้วก็จะปลูกไปด้วยเนาะ อันนี้คือปลูกไว้สวนหลังบ้านนะคะ มีผีเสื้อมีแมงปอ พี่ๆเขากำลังปีนอยู่ พี่เขากำลังปีนดูอยู่พี่ เราจะไปดูว่าเขาได้เยอะหรือยัง สวยมากเลยเพื่อนๆ อันนี้คือธรรมชาติล้วนๆเลยนะคะ คือแบบ เดินมานี่คือได้อากาศในปอดเต็มๆเลยเพื่อนๆค่ะ ดูสิคะ จะพาไปเก็บลำไยค่ะ มาไปดูกัน เดี๋ยวก็ นี่ก็จะเป็นต้นลำไยหลังบ้านนะคะ อันนี้ก็จะเป็นหลังบ้านประมาณนี้เลยเพื่อนๆ ไปเก็บลำไยกัน โอ้ย ลูกโตๆทั้งนั้นเลยค่ะ ข้างบน เอาที่มันข้างล่างเนาะ ข้างบนเราเอาไม่ได้เพื่อนๆ เราจะเอาข้างล่าง เราเห็นแล้วว่าตรงไหน เพื่อนๆคะ เต็มเลยค่ะ ลำไยนะคะ มีผีเสื้อบินเต็มเลยค่ะ เราก็จะมาเก็บเอาที่ ลูก นี่เลยค่ะ เป็นไงคะ ลำไยเต็มเลย ลูกกระตงกระเตงเลยจ้า ตรงไหนดีเนาะ กิ่งแทบจะหักเลยค่ะ คือเยอะมาก เก็บเลยนะคะ นี่เลยค่ะ ได้ลำไยมาแล้ว คืออยากให้เพื่อนๆชมว่าเต็มสวนเลยค่ะ แบบปลูกได้แบบ น่าจะประมาณไม่ถึง10ต้น แต่ได้ผลผลิตที่ดีมากเลย คือพี่เขาดูแลเอาใจใส่ได้ดีมากเลยค่ะ ห่วงนี้นะเพื่อนๆ ลูกตรงเตงกำลังโตเลยค่ะ เดี๋ยวถ้ายังไง สวยค่ะ เยอะมาก เยอะจริงๆ เอาแค่พอกินค่ะ เอาไปเยอะเดี๋ยวกินไม่หมดค่ะ มาดู โอ้ยเพื่อนๆค่ะลำไยเยอะมาก พาเพื่อนๆมาชมสวนลำไยนะคะ วันนี้ ผลผลิต ที่เกิดขึ้นจาก คนทำไร่ทำสวนพอได้ผลผลิตก็จะเป็นภูมิใจประมาณนี้เลยนะคะ ดูนี่ จะเก็บใส่รถค่ะ พี่เขาเก็บไว้กองเต็มเลยเห็นไหมคะ ปุ๊บ นี่เลยเพื่อนๆเต็มเลยค่ะ กองเต็มเลย มีแต่ลูกใหญ่ๆโตๆจ้า นู่นคนปลูกคนเลี้ยงเก่งไหมคะปีนอยู่ข้างบนนู่น เลี้ยงลำไยได้เยอะมากแล้วก็เก่งมาก สุดยอดเลยค่ะ จะพาไปดูต้นนี้ค่ะ ต้นนี้ก็เยอะเยอะมาก เพื่อนๆค่ะ ดูอะไรนะคะ กิ่งแทบจะหักเลยค่ะ เยอะจริงๆ อันนี้คือเราชอบแบบสวนธรรมชาติแบบนี้อยู่แล้วเนาะเราก็มาเดินเล่น ไม่ได้ปลูกธรรมดานะคะตรงนี้ก็จะเป็นเปเอาไว้นอนค่ะนอนในลูกลำไยอยากกินก็กินค่ะเพื่อนๆค่ะ ดูสิคะ ระยงระยางเต็มต้นเลยจ้า เยอะมาก กินดู สดๆเลยจ้ะ มานะคะ เนื้อหนาหวาน สดใหม่ อร่อยค่ะมาค่ะกินลำไยกันนะเพื่อนๆสวัสดีค่ะ เยบุ๋มพามาเที่ยวนะคะสวัสดีค่ะ